ช่วงห้องวิจัยไวทอง ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องวิจัยไวทองนะครับ และก็พบกับแพทย์ประจำห้องวิจัยแห่งนี้นะครับ อาจารย์แพทย์หญิงแสงสุรีธรรมไกรสอนสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ับ
ะทั้งสองท่าน หลังจากที่ไปปฏิบัติภารกิจกันมานะคะมิสเตอร์อาร์มีอะไรจะบอกทั้งสองท่านค่ะ
ฮะ
พยัคฆ์ร้าย สองสี่เก้าเจ็ด ภารกิจไต่หน้าผาจำลอง ถือว่าเป็นเรื่องท้าทายมากสำหรับคนวัยอย่างคุณ แต่คุณก็ได้พิสูจน์แล้วว่า คุณทำได้ ผมขอยกย่องที่คุณปฏิบัติภารกิจนี้ได้อย่างเต็มความสามารถ แล้วพบกันใหม่ เมื่อผมมีภารกิจท้าทายมาให้คุณอีก
อ
ขอบคุณครับมิสเตอร์อาร์ครับขอบคุณอาครับ
ขอบืคุณมากครับ
ม
และนี่ครับคุณหมอครับ
ค่ะ
นี่คือเป้าหมายที่เราไปพิชิตมาแล้ว
โอ้โหเป็นความภาคภูมิใจเลยนะคะของพยัคฆ์ร้ายสองสี่เก้าเจ็ดเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะตอนไปปีนหน้าผาจำลอง
ครับผม โอ้
เอาเอาเอาตอนเริ่มต้นมองแงนไปมองก่อนว่า
ตื่นเต้นครับ ตั้งแต่แงนไปมองครับก็รู้สึกว่าเออเราจะทำได้ไหมใจก็คิดว่าเอานะ
ค่ะ อืม
เราน่าจะทำได้
อื
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็มีเพื่อนที่ปีนขึ้นไป
ม อ่
กับเราด้วย
ค
า
ใช่
รับผม
คู่หูคู่ยากค่ะ
ไหมครับ คู่หูเราปีนขึ้นไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่จะขึ้นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากแต่พอเราได้ได้ได้ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
อ่า
ในในระยะนึงเนี่ยเราจะเริ่มปรับตัวละ
ค่ะ
อ่
อ่
แล้วก็จะเริ่มมั่
า
า
นใจขึ้นในทุกๆ step ที่เราก้าวขึ้นไป
ครับ
รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีความมั่นใจ
อ๋อ อ
มีการวางแผ
และ
ืม
น
อ่าวางแผนมอง
จอดตรงไหนดี
ว่าจะต้องไป step ไหนต่อไปอะไร
ฮะ
อ
ฮะ
ต่างๆนะครับกว่าจะขึ้นไปถึงจนสุดเนี่ยแต่ว่า
ื ม ค่ะ
พอเราดึงป้ายได้เสร็จเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ก็ภูมิใจมาก
อ่า
แต่พอพอเหลือบไปมองอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
สูงมากเหมือนกัน
เออ
สำหรับเรานะ
ตอนปีนเสร็จกลับมานี่มีอาการเจ็บปวดอะไรตรงบริเวณไหนบ้างไหมคะ
อ่า ว่าจะถามอยู่พอดี
ไม่มีนะฮะ
อืม
อ๋อ
ไม่มีครับ
โอ้โห
อาจจะเป็นเพราะว่า ระบบความปลอดภัยเขาด้วยมั้งฮะแต่
อืม
ค่ะ
ผมสงสัยนิดนึงหมอ
ค่ะ
ครูผู้ฝึกจะถามเราว่าเอ๊ะมีปัญหาเรื่องสุขภาพไหมเรื่องของความดันสูงไหม
อ
อืม
ในเรื่องของหัวใจไหม
ืม
ฮะ
เนี่ย
อ่า
เอ๊ะไอ้โรคพวกนี้มันมีผลต่อการปีนหน้าผามากเลยครับหมอครับ
ปีน
โอ้โหอันนี้สำคัญมากเลยจริงๆนะคะเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวหมอเล่าให้ฟังก่อนว่าแต่ละโรคเนี่ยมันคืออะไรและมีอาการยังไงนะคะให้คุณพยัคฆ์ร้ายดูว่าตัวเองเนี่ยเคยมีอาการหรือมีปัจจัยเสี่ยงพวกนี้หรือเปล่า
ครับ ครับ
อันที่หนึ่งก็คือโรคความดันโลหิตสูงนะคะ
อืม
โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยพูดง่ายๆเป็นภัยเงียบไม่ค่อยมีอาการ
อืม
คนไข้หลายคนอาจจะมีบ้างเช่นปวดศีรษะ
ครับ
นะคะปวดตึงท้ายทอยบางคนมาด้วยเรื่องเอ่อเลือดกำเดาไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้วัดความดันเราจะไม่รู้ว่าเรามีความดันโลหิตสูง ความดันเลือดของเราเนี่ยมันจะมีสองค่านะคะตัวบนกับตัวล่าง ตัวบนเนี่ยเป็นความดันเลือดในขณะที่หัวใจกำลังบีบตัวนะคะ
กำลังบีบตัว
ส่วนตัวล่างเป็นความดันเลือดในขณะที่หัวใจคลายตัว
ใช่
ค่ะ คนปกติควรจะมีความดันไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ
อ่า
นะคะ ตัวบน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวล่าง แปดสิบ นะคะ
ครับ
เราจะถือว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูง เมื่อความดันสูงที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ เป็นต้นไป
อ๋อ
นะคะ คือเมื่อไหร่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ต้องเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้ว แต่สิ่งที่เรากังวลเกี่ยวกับโรคนี้ อย่างที่บอกว่าเป็นภัยเงียบไม่มีอาการ
ฮะ
ทำไมต้องรักษา ก็เพราะว่าการที่เรามีความดันสูงเรื้อรังเนี่ย มันทำให้เส้นเลือดเนี่ยค่อยๆแข็งตัวและตีบ แล้วก็ทำให้เกิดแตกเกิดขึ้นได้เช่น
อืม
เส้นเลือดสมองตีบ เส้นเลือดสมองแตก เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์วันใดวันหนึ่งขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ
อ๋อ
แล้วก็อันที่สองนะคะ ก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ
หลอดเลือดหัวใจตีบ
ค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยคนที่มีโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยจะเริ่มมีอาการแน่นหน้าอก นะคะแต่ไม่ใช่แน่นด้านซ้ายนะ
อ๋อ
มันจะเป็นการแน่นตรงกลางหน้าอก
ฮะ
แน่นเหมือนมีอะไรบีบรัด หรือว่ามีบางคนบอกเหมือนมีช้างมาทับอยู่ตรงกลาง
ฮะ โอ้มันหนักกว่ากรดไหลย้อนใช่ไหมฮะอ๋อ
อ่า ใช่ค่ะ มันแน่นอึดอัดหายใจไม่ออก
ฮะ
นะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะมีการร้าวขึ้นมาที่กรามทั้งสองข้าง
อ่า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 
หรือว่าร้าวมาที่แขนหรือไหล่ข้างซ้ายด้วย
ไหล่บ่าอ่าครับข้าง
ด้านซ้าย
นะคะ
ซ้ายฮะ
ด้านซ้ายนะคะ
ฮะ
เราจะรู้สึกแน่นแล้วก็ตึงร้าวไปหมดแบบนี้ค่ะ แต่สัมพันธ์กับการออกแรงนะคะ
อ๋อ
เช่นเวลาที่เราออกแรงหนักๆ
อืม
ออกกำลังกายแล้วมีอาการขึ้นมา
ครับ
เดินขึ้นบันไดสูงๆเดินข้ามสะพานลอย
ครับ
แล้วมีอาการพวกนี้ค่ะให้สงสัยว่าจะเริ่มมีปัญหาที่เส้นเลือดหัวใจอุดตันหรือเปล่า
อ๋อครับ เส้นเลือดหัวใจอุดตันฮะ
นะคะ ซึ่งสองภาวะนี้เนี่ยเป็นภาวะที่อันตราย ถ้าเกิดว่าเราไปปีนหน้าผาจำลองแล้วมีสองภาวะนี้อยู่
ฮะ
เพราะมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได
เฉียบพ้ลันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะการปีนหน้าผาจำลองนี่นะคะ มัน มันเหมือนเป็นการออกแรงอย่างหนักเกร็งของกล้ามเนื้ออย่างหนัก
ต้องใช้แรงต้องใช้แรงมาก
ครับครับ
นะคะ โดยที่พอมีการเกร็งของกล้ามเนื้ออย่างหนักแบบนี้เนี่ย มันทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นมาก
ฮะ อ๋อมันก็ยิ่งไปเร่งมันอ๋อ
อ่าแล้วก็ความดันสูงขึ้นมาก ในขณะที่เราออกกำลังกายประเภทนี้
ครับผม
มันก็จะเร่งให้ความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ในคนที่มีความดันสูงคุมไม่ได้
ครับ
เราก็กลัวเดี๋ยวเส้นเลือดสมองเกิดแตกขึ้นไปฉับพลันทำอย่างไรค่ะ
เอ้คุณหมอแล้วถ้าเกิดกรณีมันไม่มีอาการนี้อยู่
ฮะ
ค่ะ
แต่ขณะที่เราปีนหรือเราออกกำลังกายมากๆเนี่ยแล้วเราเราเจออาการอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
อืม
มันจะมีวิธีป้องกันหรือแก้ไขยังไงได้ไหมฮะ
ขณะที่
สถานการณ์เช่นนั้น
คือเดิมเราไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่แสดงอาการ
แล้วอยู่ๆมันมาเลยใช่ไหมฮะ
ขณะที่เรากำลังปีนอยู่เหลียวลงไปมองอ่าหัวใจหยุดเต้น
ไม่ทันระวังเนื้อระวังตัวอืม
อ่าไม่ใช่
แทบจะระเบิดออกมาเลยอย่างเงี้ยเต้นแรงมากแน่นหน้าอกแล้วก็อาจจะมีอาการหน้ามืดวิงเวียนอย่างเงี้ย
เอ อแน่นหน้าอก อ่า
เราควรจะดูแลหรือว่าแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นยังไงครับ
อันนี้คือสำคัญมาก ต้องรีบบอกผู้คุมเลยนะคะ
อ๋อ
ว่าเราทำไม่ไหวแล้วต้องหยุด
แจ้งครูฝึกเลย
อ่า แจ้งครูฝึกเลย หยุดกิจกรรมนี้ขณะนี้เลยไม่ต้องไปถึงเป้าหมายแล้ว
อ่า ปล่อยผมลงไปเดี๋ยวนี้
อื
อ่าอย่าฝืน
ม อย่า
ครับผม
หยุดทันที
ฝืน
แล้วแจ้งให้ครูฝึกว่าทำยังไงให้ตัวเราลงมา
ฮะ อื
แล้วถ้าอาการไม่ดีขึ้นรีบนำส่งโรงพยาบาลใช่ค่ะ
นำส่งโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์
พบแพทย์เลยว่าเอ้ยมันมีปัญหาเรื่องหัวใจเต้นเร็วความดันสูงหรือว่าหัวใจขาดเลือดที่เป็นภาวะแทรกซ้อนของการออกกำลังกายอย่างหนักนี้อยู่หรือเปล่าค่ะโดยสรุปนะคะคุณพยัคฆ์ไร้สองสี่เก้าเจ็ดนี่นะคะสามารถปฏิบัติภารกิจการปีนหน้าผาจำลองได้อย่างสำเร็จครบถ้วน
ฮะ อ่า อืม
แปลว่าคุณอเล็กเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานด้านสุขภาพที่ค่อนข้างแข็งแรง
ครับ
ฟิตปังแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะแ
อย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
ต่ว่าคุณอเล็กอย่าหักโหมนะคะ
อืม
หมายความว่าไม่ใช่ว่าปีนรอบนี้เสร็จต่อไปเอาเลยสิบเมตรยี่สิบเมตรอะไรอย่างเงี้ย
สิบเมตร
ลืมตัวลืมตัวไม่ได้ไม่ได้อย่าหักโหมครับ
อ่าอย่าหักโหมเพราะหมอก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะคะ
ครับผม
ครับและทางรายการก็มีประกาศนียบัตรมอบให้พยัคฆ์ร้ายสองสี่เก้าเจ็ดของเราครับผม
อืม
นี่เลยครับ เอ
เย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
้ยินดีด้วยค่ะ
และครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับคุณอาอาเล็ก สุรพล พูนพิริยะนะครับแล้วก็อาจารย์แพทย์หญิงแสงสุรีธรรมไกรสอนมากๆนะคร
ค่ะ
ั บ
ขอบคุณครับ
คุณค่ะ
และพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับกับรายการพยัคฆ์ร้ายวัย
ไวยท
ไวทอง
ทองสวัสดี
อง
สวัสดีคร
สวัสดีค
ครับ
ับ
่ะ
และช่วงหน้านะครับเราจะไปพบกับคุณหมอในช่วง ห้องวิจัยวัยทอง นี่แข็งแรงมากเลยเนี่ย
อย่าอย่า reshoot นะฮะอย่า retake ไม่มี take นะ
มันต่ำไปป่ะครับ ต้องไปแปะข้างบนเลย
ตามไปใช่ไหมครับเอาอีกสัก take ไหมครับ
และครั้งนี้นะครับพวกเราถามสามคนนะครับโอ้ไม่ใช่ครับขอขอบคุณนะครับไม่ใช่ครับเอาใหม่ครับ
<laughs> คุณเป็ดกำลังจะ